สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับหลังจากที่ผลรางวัลออกไปนะครับเมื่อวานนะครับ2 พฤษภาคมนะครับ ก่อนอื่นก็มาตรวจการบ้านกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปดูสูตรที่เข้านะครับที่จะเอามาฝากกันนะครับในงวดนี้ ของงวดที่แล้วนะครับชุดตารางนะครับอันนี้คือชุดตารางนะครับชุดตารางนี้เข้ามา ทั้งเลขบนเลขล่างนะครับงวดนี้ ตัวที่เลือกมาก็ประกอบไปด้วยเลข3เลข0เลข2เลข6เลข4เลข8นะครับผลรางวัลที่ออก213 388นะครับ2ตัวบนนี้เบิ้ล88นะครับแล้วก็2ตัวล่าง06นะครับ ชุดตารางก็มาครบบนครบล่างนะครับงวดนี้ก็งวดที่2นะครับที่เข้ามาครบบนครบล่างนะครับหลังจากที่หลุดมา 4-5 งวดเหมือนกันนะครับ ก็2งวดล่าสุดนี้ก็มาครบบนครบล่างนะครับ เดี๋ยวชุดตารางใครที่ตามอยู่นะครับก็จะลงให้ ประมาณวันที่10นะครับ10และก็25ของทุกงวดนะครับชุดตารางนะครับก็ต้องรอท้ายๆนะครับ รอดูภาพรวมของสูตรนะครับว่าตัวไหนนะครับที่ มองว่า เด่นนะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับก็จะคัดให้ก็ เป็นช่วงวันที่10แล้วก็25นะครับของทุกงวดนะครับก็ รอดูนะครับชุดตาราง ชุดสรุปนะครับชุดสรุปบนนี้ก็หลุดนะครับของงวด2 พฤษภาคมนะครับ หลักร้อยตัวเดียวที่เลือกมาคือเลข8นี่ก็หลุดนะครับหลัก10ก็หลุดนะครับหลักหน่วยก็หลุดนะครับภาพรวมนะครับหลุดนะครับ เลขเด่น0กับ3เข้ามาที่เลข3แต่ก็ไปอยู่ที่หลักร้อยนะครับเลข3จับคู่ให้ก็หลุดนะครับ388นะครับ ถ้าเป็น387ก็อาจจะ ได้คู่โต๊ดนะครับแต่ว่ามันก็เบิ้ลนะครับ88เลขบนก็หลุดนะครับ สูตรนะครับ ที่ลงนะครับหลักร้อยก็หลุดนะครับ หลัก10ที่ได้เลข8ก็มีอยู่2สูตรนะครับที่ลง หลักหน่วยนี้ไม่มีเลยนะครับเลข8นะครับกับสูตรที่ลง แล้วก็มีสูตรเลขเด่นนะครับเลขวิ่งนะครับเข้ามา สูตรนี้เข้ามาแล้วก็ วิ่งตัวเดียว2สูตร สูตรนี้เข้ามาที่หลักร้อยนะครับสูตรที่ได้เลข7นี่หลุดนะครับ อันนี้เป็นสูตรเลขบนนะครับ สูตรไหนผิดเราก็พักไปนะครับสูตรไหนเข้าเราก็เอามาตามต่อนะครับ ส่วน สรุปล่างนะครับ ชุดสรุปล่าง 06นะครับ หลัก10เลข0นะครับเข้ามา เลข6ก็อยู่หลัก10นะครับหลักหน่วยไม่ได้เลือกเลข6มานะครับเพราะว่าในภาพรวมของสูตรแล้วนี่ ไม่เด่นนะครับ เลข6นี่จะเด่น อยู่ที่หลัก10นะครับจริงๆเลข6นี่เด่นมากนะครับแต่ว่าก็เด่นอยู่ที่หลัก10นะครับผมก็มองว่า6น่าจะมานะครับ ก็ให้เด่นที่6กับ4นะครับแต่ว่าก็ ออกมาหลักหน่วยนะครับ เลข6ชุดจับคู่ให้นะครับก็หลักหน่วยไม่ได้เลือกเลข6มานะครับก็พลาดนะครับถ้าเลือกเลข6มานี่ก็ เข้าเต็มๆนะครับเพราะว่าสูตร แต้มนะครับสูตรแต้มนี่ มันเด่นที่แต้ม6นะครับสูตรแต้ม3สูตรนี้เด่นที่แต้ม6ส่วนตัวผมก็ไปจับเผื่อนะครับก็ได้มานิดหน่อยนะครับ แต้ม6เด่นนะครับ แต้ม6เด่นแล้วก็ เลข6เด่นนะครับ จับคู่ก็0660นะครับก็จะเข้าแต้มเด่นคือแต้ม6แต่ว่าในภาพรวมของสูตรนี้เลข6มันเด่นอยู่ที่หลัก10นะครับ ในหลักหน่วยไม่เด่นนะครับไม่มีเลข6ก็เลยไม่ได้เลือกเลข6มานะครับแต่ส่วนตัวก็ไปเผื่อไว้นะครับ ก็ได้มานิดหน่อยนะครับ ชุดสรุปล่าง06นะครับ ก็ภาพรวมก็หลุดนะครับชุดสรุปเข้ามาเฉพาะเลขเด่นนะครับเพราะว่า6กับ0ก็มาอยู่ที่หลักเดียวกันนะครับ สูตรที่เข้านะครับหลัก10ที่ได้เลข0นะครับก็มีอยู่ 1 2 3 4นะครับ จริงๆเลข0นะครับ ที่มีอยู่นี่ มีอยู่6สูตรนะครับที่ได้เลข0ก็มองว่าเด่น เลข6ก็เด่นนะครับเลข6นี่เด่นที่สุดนะครับจากภาพรวมของสูตรแต่ว่าก็ในหลักหน่วยไม่มีนะครับ ไม่มีเลข6นะครับก็ไม่ได้เลือกมานะครับก็เข้ามาที่หลัก10เลข0นะครับที่เลือกนะครับที่เลือกมา แล้วก็สูตรเลขเด็ดนะครับสูตรนี้ยังไปต่อนะครับ เลข6นะครับเข้ามานะครับ สูตรเลขเด็ดหรือว่าเลขวิ่งนะครับ2สูตรเข้ามา1สูตรนะครับสูตรเก่าสูตรเดิมนะครับยังไปต่อวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาตามนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็มาตาม2สูตรเทียบชนหลัก10 ล่างนะครับที่เข้าตัวชนมานะครับก็คือสูตรนี้0กับ3นะครับผลรางวัลที่ออก06หลัก10ล่างนะครับเลข0เข้ามา เดี๋ยวงวดนี้จะได้ตัวไหนจะไปต่อหรือไม่นะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรี ทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดู 2 สูตรเทียบชนหลักสิบล่างนะครับ2สูตรนี้ สถิติเข้ามาจากงวดที่ออก21นะครับเข้ามาก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 งวดติดนะครับ ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้สถิติเท่ากันนะครับทั้ง2สูตรนะครับ สูตรนี้ งวดแรกที่ลง16โทษที1เมษายนนะครับเข้ามา16เมษายนก็เข้ามา แล้วก็2พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับกับผลรางวัลที่ออก06นะครับ หลัก10ล่างนะครับเลข0เข้ามา เรามาดูของงวดนี้นะครับว่าจะได้ตัวไหนจับไปต่อหรือไม่นะครับตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรกแล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1 2ครั้งนะครับ หลักแสน แสนก็คือเลข2นะครับ หลักหน่วยท้ายครั้งที่1ก็คือเลข7 2บวก7เป็น9 9บวก7เป็น16นะครับได้เลข6สูตรนี้เพิ่มไปทีละ1แต้มนะครับ4ตัว ก็จะเป็น7 8 9 16 พค68นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับจะไปต่อหรือไม่นะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ สูตรที่2นะครับที่จะเอามาเทียบมาตัดนะครับสถิติเท่ากันจากงวดที่ออก21สูตรนี้เป็นตัวเลข5ตัวนะครับ งวดแรกที่ลงก็1เมษายนเหมือนกันแล้วก็16เมษายนเข้ามานะครับ แล้วก็2พฤษภาคมเข้ามานะครับสูตรนี้ กับรางวัลที่ออก06นะครับ เลข0ก่อนหน้านี้2งวดนี้อยู่คนละคู่นะครับจับมาคู่กันงวด2พฤษภาคมที่ผ่านมาเข้ามานะครับ ทั้ง2สูตร ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักหมื่นนะครับตัวแรกแล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ หลักหมื่นก็คือเลข1นะครับ หลักร้อยหลักสิบเลขท้ายครั้งที่1ก็หลักร้อยคือเลข1หลักสิบคือเลข6นะครับ บวกกันแล้วได้เลข8สูตรนี้ลบ3นะครับตัวแรก เหลือ5 5บวก6นะครับเป็น11 11บวก3เป็น14 14บวก3เป็น17ลบ3บวก6บวก3 16 คค68นะครับ จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ ถ้าลองเอามาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ ระหว่าง2สูตร ตัวที่ชนนะครับ เลข6ไม่มีนะครับมีเลข7มีเลข8เลข9ไม่มีนะครับชนกันอยู่2ตัว ชนกันที่เลข7และก็เลข8 16 พค 68นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับจะไปต่อหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ จะไปต่อหรือไม่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ